มาที่ละครที่พร้อมฟาดและจะได้ชมกันคืนนี้กันต่อนะคะ อี พี ที่ เจ็ด ของมายาเสน่หาค่ะ คืนนี้ค่ะสวรสไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
ค่ะ
วาวานิชาค่ะ เขาจะมาประกาศตัวเองว่าเป็นภรรยาอีกคนของชาครีถึงขนาดนี้ไปนอนเฝ้า
อืม
ก็ต้องมารอลุ้นกันนะคะ ว่าภรรยาตัวจริงอย่างมนสิชาเนี่ยจะมีวิธีพูดอย่างไรกับภรรยาอีกคนของสามี
อ้าวที่เราบอกว่าวาวานี่เธอจะยังไงตอนนี้เริ่มเห็นแล้วเออ
เออ ใช่หรือเปล่าเอ อส่วนอีกฉากหนึ่งที่น่าลุ้นในคืนนี้ค่ะ เป็นการประกาศประธานชมรมภริยาหุ้มทอง
อืม
ซึ่งสวรสก็ร่วมมือกับเมธินีนะคะ เพื่อปฏิบัติการหักหน้าแม่สามี
ค่ะ
เอาสิ
โอ้ยฟาดฟันกันไปฟาดฟันกันมาจริงๆ
เอาสิ
และจินตนาจะมีวิธีรับมือกับภรรยาสุดแสบของลูกชายตัวเองอย่างไร ก็ต้องมารอดูกันนะคะ นี่
โอ้โห มาครบเลยนะ
มาครบค่ะ และพรุ่งนี้ค่ะห้ามพลาดเลย เพราะว่าสวรสหรือว่าวาวานะคะ จะวิดีโอคอลคุยกับเราสดๆเช่นเดียวกัน
แต่ยังไงคืนนี้ห้ามพลาดก่อนต้องชมก่อน เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะคุยกับวาวาไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
เออ
<laughs>